พากันไปอันมื้อนี้ไปเป็นลิงปีนน่ะไปหาเก็บหมากไม้เด้นี่
อันตอนปีนอยู่กับไอ้ดอนใช่เหรอ
<laughs> พี่ดอนนั่นทายไปอยู่คุณอ่ะจ้า เชอรี่สิมาเชื่อมคุณอ่ะ
คิดว่าอันเชื่อมคือบักม่วง
สิมาเฮ็ดเชื่อมเชอรี่อันนี้ก็สิเอามาดองบัดนี้ ปาดเอาติ่งกันมาน่ะ ว่าแม่นหน่อยๆเด้นี่ คุณน่ะ
ฝีมือฉัน
เป็นถุงเลย
เห็นงาแดดอัน ดกดกตุ๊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 ก
อีเจอีเจอีเจ โอ
เดี๋ยว้
แล้ววันเราจะเอาผักขมเราออก มีฮอดผักขมจ้ะ
เยอะมาก
จักสิรอดหรือว่ารอดผักขมก็ได้จะค่อยสิกล้ากิน พี่ดอนว่าสิลองกินก่อนผัดลืมพะนะ
กินได้กินได้เหมือนกันผักโขมบ้านเรา
เออลวก
เยอะมาก
มีสุผักมีสุหมากจ้ะ
ไม่มีคนกิน
ป้าดบ่ทันได้เบิดเด้อเนี่ย หลายค่ะอีดีไปหาเก็บเอาเขาเจ้าก็ก็ให้อยู่ดอกแต่ก็สร้างมันเนาะ
เงียบปนี้ไม่
อันนี้ใบมอนจ้า โอ้หมากสุกมันก็เละเพราะว่าแอปเปิลมัน มันหนัก โอ้ยเอาของหนักมาทับของอันนี้
แทนที่จะพักเบิกแอปเปิลก่อนนั่นนี่
เปะตุ่มเปะ
แทนที่จะพาจะพากันเดินไปทางแอปเปิลก่อน
เออก็ยายดอนนั่นแหละ นี่ใบหม่อน
โอ้โห
ใบหม่อนจ้าใบหม่อน ใบหม่อนจะเอามาทำเป็นใบชา
โอ้โห
นี่ใบหม่อน มาใส่ต้มไก่
โอ้โห ดึงมาทีไรก็โอ้โห
ว่าใบหม่อนก็ว่าแม่นเก็บของเขามาหน่อยดินี่พูดอ่ะ ยังบ่เบิดจ้า มื้อนี้พากันไปหาอาหารป่า ต้องล้างใส่ตู้เย็นไว้ เพราะว่ามันเป็นยา
หมาไอ้นี่ของเธอ
อันนี้ ลูกท้อ
ได้ปะ
ใช่ ลูกท้อที่เป็นขนๆน้อยเหลืองๆน้อยๆ แต่ว่ามันเป็นมันเป็นหมากดีของมันอยู่จ้านี้เป็นหมากเฮิมอยู่
เนี่ยใกล้ๆบ้าน
อยู่ใกล้บ้านค่ะมันสุกแล้วก็สิไปหาเก็บหาลักเอาของเขาเจ้าอยู่ดอก
ได้หมอนเธอ
ไอ้มอน
นี่แอปเปิลน้อยฉัน
เออ
ต้นเขาเลยสิดับจริง
เออโดดเอาโดดเอาเส้นเด้ผู้เตี้ยๆนี่ อันนี้จะดอง นี่ก็จะเชื่อม อันนี้ทำเป็นใบชา
อันนี้จะเชื่อม
แก้สายตาจ้ะ เบิ่งในเน็ตอันเขาอัน กับบักนาวมั้งแก้ตาเฟือกตาฟาง มาจ้าเดี๋ยวเฮ็ดแล้วละเดี๋ยวมา ถ้าเบิ่งเด้อว่าเฮาเชื่อมกับดองแล้วมันสิเป็นจังไดหน้าตามัน โอเคค่ะพ้อกันใหม่จ้า
แต่ที่แน่ๆได้ โหลหนึ่ง
ใช่ โอเคค่ะ เจอกันเวลาทำเสร็จแล้วนะคะ จ้า นี่เด้อเฮาสิมาเชื่อม เชอร์รี่กันเด้อ อันนี้เชอร์รี่ที่เฮาล้างไว้เมื่อวานนี้ เกลือ น้ำตาลเฮาสิใส่ประมาณถ้วยหนึงนี่จ้า มา เฮาสิเทน้ำตาลลงก่อน ทันได้เปิดไฟดอก แล้วก็น้ำ กาไว้มันท่วม เกลือ สิคนจ้ะบัดนี้ เพราะว่าเชอร์รี่มันเปรี้ยว ใส่น้ำอีกจักหน่อย เราสิบ่ได้บีบน้ำออก เพราะว่าคันเป็นมะยม เราต้องบีบน้ำออกก่อนแม่นบ่ล่ะ แล้วแช่น้ำปูนใส นี่เราบ่ เราเฮ็ดจั่งซี้เลย เราสิมาจุดไฟกัน เราก็จุดไฟแล้วละ เราก็ ไฟกลางเด้อจ้ะ ก็ค่อยๆคนไป เคี่ยวไปก่อนเรื่อยๆ จนว่าน้ำตาลละลายเบิด มันร้อนจักหน่อยแล้วเราจั่งเอาลงเนาะ แล้วมาเบิ่งกันใหม่จ้า กำลังจ้ะ ให้มันเดือดจักหน่อย รอน้ำตาลเดือดแล้วเราก็จั่งสิเอา เชอร์รี่ลง หม้อเราก็เริ่มเดือดแล้วจ้ะหน่อยๆ เป็นฟองขึ้นมาละ เราสิเอาเชอร์รี่ลงเลยจ้ะบัดนี้ พอดีเต็มหม้อเลยจ้ะ ไม่นี่ซ้ำ จังซี่เขาแห้งไปเรื่อยๆ จังซี่ล่ะจ้ะปล่อยเขาไว้จังซี่ล่ะ เคี่ยวไปจนกว่ามันสิแห้งลงพุ่นล่ะ ก็จังมาเบิ่งกันใหม่แต่มันเดือดเนาะจ้า มาเบิ่งกันจ้ะพี่น้อง อืม เดือดแล้วแล้วก็คนจ้ะ อืมกลิ่นเปรี้ยวออกเลย มันก็จะช่อน ฟองมันออกน้ำเด้อ ออกได้ก็ส่ำใดก็ออกส่ำนั้นจ้ะ คนไปน้ำจ้ะ เริ่มแตกมาละ ก็สิใช้เวลาเติบอยู่จ้ะเพราะต้องเคี่ยวให้มันแห้งเป็นน้ำตาลเหนียวพุ่นน่ะ เราบ่มีน้ำปูนมันสิเละบ่ คนแห้งก็บ่ได้ มันสิเละมันสิกลายเป็นแยมล่ะจักหน่อย จะมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะจ้า ค่อยลดลงไปเรื่อยๆแล้วจ้า <coughs> คนแห้งบ่ได้มันสิเปื่อย มันสิเละ เลยสิได้กินแยมเชอร์รี่แทนเชื่อมล่ะ น้ำมันแซ่บแซ่บจ้ะ ตักเอาน้ำมันไว้น้ำเบิ่ง นี่ คือน้ำกระเจี๊ยบเลยจ้ะ คักขนาด เดือดพานๆนะ เดี๋ยวเราสิลดไฟลงจักหน่อย จักหน่อยสิลดไฟ เดี๋ยวมันงวดมันแห้งแล้วเราจั่งมาเบิ่งแล้วจ้ะ ก็เริ่มสิเหนียวแล้วจ้ะ เริ่มงวดงงจักหน่อยละ สิท่ามันเซ็ตโตอีกจักหน่อย คนหลายก็บ่ได้เดะจ้ะ มันสิเละ ย้านมันติดก้น สีกำลังงามจ้ะ มาละ มาละ สี พุ่นน่ะน้ำ สะออนน้ำมันคักเนาะ โอ้ย เฮาสิพอแล้วนะจ้ะ ปิดไฟเลย พุ่นน่ะ มันเหนียวแล้ว เฮาสิมาตักใส่ตะแกรงกันไว้ ใส่นี่จ้ะ นี่จ้า แล้วละ อืม ใส่ตะแกรงไว้ มันยังร้อนอยู่จ้ะ ใส่ตะแกรงไว้ ใหญ่ๆมันออก อืม หน้าตาของเรา เป็นอย่างที่จ้า เอาใส่จานไว้ให้มันเย็นก่อนเนาะบัดนี้ นี่ เย็นแล้วมันก็สิเซ็ตโตของมันเอง แต่มันก็อาจสิบ่แข็งปานใดเพราะว่าเราบ่มีน้ำปูนใสแช่จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อ